มาหยอดยางครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพาลูกชายคนเล็กนะครับ ลูกชายคนเล็กมาหยอดยางพารานะครับ หันกล้องก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ ลูกชายคนเล็กนะครับ คลิปนี้นะครับ ประมาณอยู่ 60 หรือ 1 นาทีนะครับเด้อนะครับ 1 นาทีกว่าๆ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมสมบัติ ทิมาครับ สวัสดีครับ